สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงนางเอกสาวสวยที่มีคนถามถึงกันเยอะมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือสาวฐิสาวริฏฐิสาค่ะ และในคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะรวบรวมพระเอกทั้งหมดของฐิสานะคะว่ามีใครบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ ฐิสานะคะเริ่มผลงานเรื่องแรกกับทางช่องเจ็ดก็คือเรื่องเสือสั่งฟ้าในบทของดารินค่ะ เรื่องนี้เป็นตัวรองนะคะ ส่วนพระเอกเรื่องแรกของฐิสานั่นก็คือพอร์ชศรัณย์ค่ะในละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดในบทของไม้ค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สองของฐิสาซึ่งก็เป็นเรื่องแรกของการขึ้นเป็นนางเอกละครหลังข่าวของฐิสาด้วยนะคะโดยได้มาประกบพอร์ชศรัณย์เป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดและก็ตามมาคู่กันอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือเรื่องไฟมารค่ะซึ่งเป็นเรื่องต่อไปค่ะ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มาพบกันอีกครั้งในเรื่องตะพดโลกันค่ะซึ่งก็เป็นภาคต่อจากเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดนั่นเองค่ะ คนต่อไปค่ะอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะจากละครเรื่องวันนี้ที่รอคอยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะในบทของเจ้าชายนั่นปิงนรเทพค่ะ หนุ่มคนต่อไปค่ะวีวีรภาพจากละครเรื่องหนีก็ล่าซ่าก็รักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะเป็นละครแนวรักโรแมนติกนะคะเกี่ยวกับพระเอกซึ่งก็คือวินรับบทโดยคุณวีวีรภาพนะคะเป็นครีเอทีฟนะคะที่เพิ่งถูกไล่ออกจากงานค่ะต้องจับพลัดจับผลูหนีการตามล่าของคนร้ายเพียงเพราะว่าได้รู้จักกับนางเอกก็คือเอรับบทโดยฐิสาค่ะเป็นคุณหนูเอาแต่ใจที่ดันไปเห็นและเป็นพยานปากสำคัญในคดีฆาตกรรมลูกชายนักธุรกิจใหญ่ค่ะแถมเธอยังสร้างเรื่องนะคะว่าวินเนี่ยเป็นโจรจับตัวเธอไปเรียกค่าไถ่เพื่อประชดพ่อที่เชื่อแม่เลี้ยงว่าเธอเป็นผู้ร้ายฆ่าคน และเมื่อหนุ่มสาวต่างขั้วต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันความผูกพันจึงเริ่มก่อตัวขึ้นค่ะก็ประมาณนั้นค่ะ หนุ่มคนต่อไปค่ะอ้วนรังสิตจากละครเรื่องเงาค่ะ ซึ่งเรื่องเงานี้นะคะตอนจบจะเป็นอะไรที่เศร้ามากๆเลยนะคะเพราะว่านางเอกก็คือฐิสาซึ่งรับบทเป็นเจริญขวัญค่ะเป็นเด็กสาวที่ขี้โรคแต่มีจิตใจที่สูงส่งนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วมาตั้งแต่เด็กค่ะทำให้เธอเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะสุดท้ายตอนจบนางเอกก็ตายไปค่ะ ส่วนอ้วนรังสิตนะคะมาในบทของอิสราค่ะชายหนุ่มที่มีความดีความชั่วเสมอกันแรกๆนะคะอิสราเนี่ยจะหลอกให้นางเอกก็คือเจริญขวัญมาหลงรักเขาให้ได้เพื่อหลอกที่จะให้เจริญขวัญเนี่ยยอมมอบมรดกที่เป็นบ้านเดิมของคุณย่าคืนให้แก่เขาแต่สุดท้ายนะคะเพราะความดีของเจริญขวัญนะคะทำให้เขารักเธอจนหมดหัวใจนะคะถึงแม้ว่าเขาจะผ่านผู้หญิงมาเยอะแต่เจริญขวัญจะเป็นเพียงคนสุดท้ายของเขานั่นเองค่ะ หนุ่มคนต่อไปค่ะนิววงศกรค่ะจากละครเรื่องข้ามาคนเดียวค่ะเป็นละครแนวแอคชั่นดราม่าในบทของครุยอังคารค่ะ ต่อมาค่ะเวียศุกลวัฒน์ค่ะในละครเรื่องสัมปทานหัวใจค่ะซึ่งออกอากาศครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ปังมากๆค่ะกับการฟินอินจิ้นและก็จากความปังเรื่องนี้เองนะคะก็ส่งผลให้มีละครคู่กันอีกครั้งในเรื่องยอดรักนักรบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะแล้วก็มารับเชิญในละครเรื่องม่านบังใจในบทของแม่ลูกแก้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะคะ และสำหรับเรื่องสัมปทานหัวใจนะคะก็จะกลับมาให้ผู้ชมฟินอินจิ้นกันอีกครั้งต่อจากละครเรื่องฟ้าหินดินทรายค่ะโดยเริ่มตอนแรกเย็นวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะยังไงแฟนๆช่องเจ็ดก็ติดตามชมกันได้ค่ะ หนุ่มคนต่อไปค่ะออยธนาค่ะจากละครเรื่องรอยอาฆาตค่ะ ซึ่งก็เป็นละครแนวสืบสวนสอบสวนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ต่อมานะคะเข้มหัสวีร์ค่ะจากละครเรื่องตะวันอาบดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าค่ะซึ่งเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ชมแล้วก็ลุ้นตามและก็สนุกอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะ ต่อมาค่ะมิกค์ทองระย้าค่ะจากละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจค่ะซึ่งก็เป็นละครที่เพิ่งเปิดโผไปไม่นานมานี้และอยู่ระหว่างการถ่ายทำด้วยนะคะยังไงก็รอติดตามชมการอัปเดตอีกทีแล้วกันค่ะ และมีอีกเรื่องล่าสุดนะคะที่เพิ่งเปิดโผไปไม่นานมานี้นะคะซึ่งจะประชันกับพระเอกทั้งสองคนเลยค่ะนั่นก็คือบูมกิตก้องและก็ยูโรยศวรรธน์ค่ะ ซึ่งโดยจากการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบูมกิตก้องก็จะมาในบทของลานนาซึ่งลานนาเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับเฉิดตอนที่อยู่เมืองนอกด้วยกันตอนที่ลานนาเรียนอยู่เมืองนอกก่อนที่จะบินกลับมาเมืองไทยแล้วแต่งงานกับเยาวยอดค่ะแต่ลานนาก็ยังรักในตัวเฉิดมากอีกเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนยูโรยศวรรธน์นะคะจะมาในบทของบุเรศค่ะซึ่งเป็นชายหนุ่มนิสัยดีและแอบหลงรักเฉิดในที่ทำงานใหม่ของเฉิดนั่นเองค่ะหลังจากที่เฉิดน่ะหย่าขาดกับดอกเตอร์เรืองบุญอดีตสามีแล้วก็มาทำงานใหม่นะคะแล้วก็ได้เจอกับบุเรศค่ะก็ประมาณนั้นค่ะ และนี่ก็เป็นพระเอกนะคะที่เคยประชันบทบาทกันกับสาวหน้าสวยหวานฐิสาวริฏฐิสานะคะที่ผ่านมานะคะเท่าที่แม่อ้อยรวบรวมได้ก็จะประมาณนี้ค่ะถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องใครไปหรือว่าผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ